ธรรมะที่จะเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เราตั้งหัวข้อธรรมเอาไว้ว่า แก่นแท้ของการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเข้าใจจากการเจริญสติ คำว่าแก่นแท้ของการเวียนว่ายตายเกิด คนเราอาจสงสัยว่า จุดเริ่มต้นของดวงจิตวิญญาณนั้น ถือกำเนิดเกิดมาได้อย่างไร แต่สิ่งที่เราจะกล่าวในเรื่องของแก่นแท้ของการเวียนว่ายตายเกิดนั้น ในเมื่อจิตวิญญาณได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาอย่างสังสารวัฏแล้ว หนทางที่จะดับ หรือการเข้าสู่พระนิพพาน ก็คือการไม่เวียนว่ายตายเกิดนั้น เป็นเรื่องที่ยากแสนยาก เมื่อดวงจิตได้ถือกำเนิดขึ้นมา แล้วยังติดหลงอยู่ในวัฏจักรก็คือยังเวียนว่ายตายเกิด พบแล้วพบเล่าชาติแล้วชาติเล่า ในสิ่งที่เราเห็นในสิ่งที่มันเป็นไปในวัฏจักรภพชาติของตนเอง มันทำให้เราได้เข้าใจว่า การที่เราเวียนว่ายตายเกิดนั้น ก็เพื่อให้เราได้ตื่นรู้จากการที่เรายังหลงอยู่ในธรรมแห่งอวิชชาทั้งหลาย คือเมื่อเราถือกำเนิดเมื่อภพชาติได้อุบัติขึ้นมา ทุกการเกิดทุกภพชาติ มันจะสำแดงเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย ซึ่งทำให้ตัวเราและท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า ในการเกิดทุกคราวนั้นเป็นทุกข์ร่ำไป เพียงแต่ว่าดวงจิตบางดวง หรือหลายๆคนยังไม่สามารถเข้าใจว่า คนเราเกิดมาเพื่ออะไร เห็นวิถีวัฏจักรของชีวิตเป็นแค่การเกิดดับชั่วคราว บางคนไม่ได้ศรัทธาในเรื่องของภพชาติ ไม่ได้ศรัทธาในเรื่องศาสนา หรือสิ่งใดในชีวิต ด้วยเหตุเพราะว่าคิดว่าคนเราเกิดมาแล้วใช้ชีวิต แล้วก็ถึงการของการแตกดับ ดับสูญภพชาติไปก็คือจบหรือสิ้นสุดของการเกิดในแต่ละครั้ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในสิ่งที่เราเห็นในเรื่องของธรรมปุเพนิวาสานุสติญาณหรือการระลึกชาติได้นั้น มันทำให้เราเข้าใจว่า เมื่อเกิดหนึ่งภพชาติขึ้นมา ภพชาติถัดไป มันมีฐานอันเกิดจากเหตุและปัจจัยจากภพชาติปัจจุบันที่ก่อร่าง สร้างเป็นรากฐานของวิถีชีวิตในภพชาติหน้า ในสิ่งที่เราเห็น แล้วทำให้เราได้เข้าใจแก่นของการเวียนว่ายตายเกิดนั่นก็คือ การที่บุคคลแต่ละบุคคลในสายสัมพันธ์ที่ยาวนานในภพชาติที่ยาวไกลนั้น มันทำให้เราได้เห็นว่า คนทุกคนที่ได้โคจรกลับเข้ามาในชีวิตของเรา มันเป็นผลอันเกิดจากกรรมของตัวของเราเอง มันเป็นเหมือน ทุกข์แห่งเคราะห์กรรม ที่เกิดจากการกระทำที่ตัวเราเป็นผู้สร้างขึ้นมา ทุกสายสัมพันธ์ทุกการปฏิสัมพันธ์ล้วนเกิดจากการกระทำของตัวเราเองทั้งสิ้น ในเหตุและปัจจัยทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมา มันทำให้เรา มีความรู้สึกทั้งยินดีและไม่ยินดีในเรื่องของการเกิด ยินดี ในเรื่องของการเกิดนั้นก็คือ มันทำให้เราได้พบเจอกับสายสัมพันธ์ที่เราเคยทำผิดพลาด การเวียนว่ายตายเกิดมันดึงภพชาติเก่าๆขึ้นมา ในวังวนวัฏจักรเดิมๆ ในสายสัมพันธ์เดิมๆ รูปแบบเดิมๆ การใช้ชีวิตที่เป็นเฉกเช่นดังเดิม เรามีความยินดีที่โชคชะตาได้นำบุคคล หรือสายสัมพันธ์ทั้งหลายกลับเข้ามาในชีวิต แล้วเราก็เห็นว่า การระลึกภพชาติได้นั้น มันเป็นสิ่งที่ดีตรงที่ว่า เราได้เห็น ถึงสิ่งที่เราจะต้องกลับไปแก้ไขในสายสัมพันธ์ต่างๆ อาจจะนึกขอบคุณที่ใครบางคนได้นำสิ่งที่ดีๆ ความสัมพันธ์ความสุขในภพชาติเก่านั้นกลับคืนมา แต่เราก็มองเห็นว่า เมื่อเราเห็นว่าภพชาติยังไม่จบ สิ่งที่เราเห็นนั้นก็ทำให้เรารู้สึกว่า การที่เราจะต้องถอยร่นภพชาติด้วยการตัดสายสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่ให้เราไปยึดติดในความสุข จากภพชาติที่เราเห็น หรืออยากจะดึงรั้งสายสัมพันธ์ให้คืนกลับมาในภพชาตินี้ มันทำให้เราเห็นว่า เรายังต้องเวียนว่ายไม่รู้จักจบสิ้น ทุกการกลับมาของทุกๆสายสัมพันธ์ ย่อมเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยของการให้ จิตของคนเราได้ตื่นรู้ในธรรมของการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร เมื่อเราเห็นว่า ในเมื่อการเกิดของเราในแต่ละครั้ง ก็ยังลากสายสัมพันธ์เดิมๆกลับเข้ามาในชีวิตในภพชาติใหม่ นั่นหมายความว่า ถ้าเราไม่ได้ตื่นรู้ในธรรมในภพชาติปัจจุบัน ถ้าเรา ไม่ดับสังสารวัฏในภพชาติปัจจุบัน เราก็จะลากสายสัมพันธ์ทั้งหลายข้ามภพข้ามชาติไปกับตัวเราอีกครั้ง ซึ่งมันจะก่อให้เกิดความทุกข์ซ้ำซาก ก่อให้เกิดสายสัมพันธ์ อันเป็นวงโคจรที่ซ้ำๆเดิมๆ มันเป็นสิ่งที่ เราเห็นแล้วเรารู้สึกสลดและสังเวชใจ ด้วยเหตุเพราะว่า คนเรา พบเจอกันไม่ใช่สักแต่ว่าเหตุของความสุขเท่านั้น มันมีเหตุของความทุกข์ ความพลัดพราก และความเจ็บปวดทั้งหลาย อันเป็นกองของรากเหง้า ที่เกิดมาจากกิเลสตัณหาในความยึดมั่นถือมั่นของตัวบุคคล เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นทั้งสุขและทุกข์เมื่อใด สังสารวัฏหรือภพชาติก็จะอุบัติขึ้นเมื่อนั้น และสิ่งที่สำคัญที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ การพบเจอกันมันเป็นเปรียบเสมือนกับ ดอกเบี้ยของกรรมที่มันเกิดขึ้นมา เมื่อเราสร้างผล เมื่อเราสร้างเหตุของการกระทำ ผลอันเป็นดอกเบี้ยของกรรมนั้นย่อมเกิดขึ้น ภพชาติจะไม่สามารถดับสิ้นลงไปได้ ถ้าเราไม่สามารถตื่นรู้และเข้าใจในธรรม เพื่อดึงอาสวะกิเลส อันเป็นต้นเหตุแห่งการยึดมั่นถือมั่น ในตัวบุคคลนั้นขึ้นมา เพื่อตัดภพชาติในสายสัมพันธ์ เมื่อเรารู้ก็ดี เห็นก็ดี ไม่รู้หรือไม่เห็นก็ดี สิ่งทั้งหลายทั้งปวงล้วนเป็นผลของกรรมจากสิ่งที่ตัวเราได้สร้างและกระทำขึ้นมาในอดีตภพชาติ สิ่งนี้มาทำให้เราเข้าใจว่า แก่นของการเวียนว่ายตายเกิด เหตุที่คนเราต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จบ ในหลายๆล้านภพชาตินั้น ก็เพราะ สิ่งที่เราไม่สามารถตื่นรู้ ในการ เวียนว่ายตายเกิดนั้นสักที เมื่อเราตื่นรู้และเข้าใจแล้วว่าเหตุของการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเกิดจากอะไร คนเราก็จะมุ่งหน้าบำเพ็ญเพียรเพื่อนำพาตัวเองหลุดพ้นจากสังสารวัฏ นี่คือแก่นของการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อคุณยังไม่สามารถที่จะนำพาตัวเองหลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ได้ การเวียนว่ายตายเกิดก็จะยังคงอยู่ ออกไปเช่นนั้น แต่เมื่อใดที่คุณค่อยๆตัดทอนภพชาติในสายสัมพันธ์ทั้งหลาย ให้มันสั้นลง สั้นลง แก่นของการเวียนว่ายตายเกิดที่คุณได้เข้าใจ และสิ่งที่คุณได้เปิดจากสัญญาเก่านั้น มันก็จะทำให้ คุณได้เห็นถึง เหตุของการเวียนว่ายตายเกิดนั้นว่ามันใกล้ที่จะสิ้นสุดลงแล้ว วัฏจักรสังสารวัฏของการเวียนว่ายตายเกิด ทุกข์ของการอุบัติกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว และเมื่อนั้นท่านก็จะเข้าใจว่า ต่อให้สายสัมพันธ์ทั้งหลายได้วนโคจรกลับเข้ามา ท่านก็จะไม่ยินดี เพราะท่านได้เข้าใจแล้วว่า สิ่งนี้วนโคจรเข้ามาเพื่อให้เรา ได้ ปล่อยวาง ละทิ้งซึ่งความยึดมั่นถือมั่น ทั้งสุขและทุกข์ที่ผ่านเข้ามา สิ่งใดที่เราเห็นจากธรรมของการระลึกภพชาติได้นั้น แม้เป็นความทุกข์ก็ดี แม้เป็นความสุขก็ดี ถ้าคนเรายังโหยหาอะไร ยัง ผูกโกรธอาฆาตแค้น ยังไม่อโหสิกรรมให้อภัยซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้จะยังดำรงอยู่ และเป็นฐานกำลังของอาสวะกิเลส ซึ่งเป็นเหตุของภพชาติในอนาคตการข้างหน้า สิ่งนี้คือสิ่งที่เราได้จากการเจริญสติ จากธรรมที่ได้จากการปฏิบัติ สิ่งที่พระพุทธองค์ท่านทรงตระหนักเห็นแล้วว่า การเกิดทุกคราวนั้นเป็นทุกข์ร่ำไป ทุกข์ยิ่งกว่าการ สร้างบาดแผลในภพชาติ หรือทุกข์ยิ่งกว่าการตายจากอำลาซึ่งกันและกัน ก็คือความทรงจำ จากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ความทรงจำที่ผ่านภพชาติอันยาวนาน ได้เปิดเผยเห็นร่องรอย ของ วิถีชีวิตต่างๆ เห็นทุกข์และสุข เห็นธรรมอันอุบัติทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าท่านทรงได้สอนเอาไว้ การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา ทั้งทุกข์และสุข มันเกิดซึ่งทุกขเวทนา อันเป็นบาดแผล ในสัญญาเก่าทางจิตวิญญาณของตัวบุคคล สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่สามารถเข้าถึงแก่นแห่งธรรม ในเรื่องปุเพนิวาสานุสติญาณได้ เราก็จะไม่สามารถเปิดประตูภพชาติของตนเองได้ และเมื่อถึงเวลานั้น เราก็จะเป็นบุคคลที่ใช้ชีวิตในวัฏสงสารโดยที่ว่า เราไม่รู้เลยว่าเราทำกรรมสิ่งใดไว้ แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าความยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์ในความโกรธอาฆาตแค้นนั้น เราจะอภัยได้อย่างไร กับบุคคลใดที่ได้สร้างสรรค์เอาไว้ เมื่อเราเปิดประตูภพชาติแล้ว เราก็จะเห็นว่าสิ่งนี้ความทุกข์นี้ วิบากกรรมทั้งหลายนี้ การจองเวรการผูกโกรธกับบุคคลผู้นี้ ล้วนมาจากสาเหตุของสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นในทั้งความทุกข์และความสุขที่มันเกิดขึ้นมา ถ้าเราถูกบุคคลอื่นกระทำ ทำให้เราเกิดความคับแค้นภายในจิตใจ ฝังรากลึกอยู่ภายในจิตวิญญาณ แล้วต้องการการชดใช้หรือการที่จะเรียกร้องถามหาความยุติธรรม จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา ถ้าเราเห็นแล้วเรายังยึดติด โดยที่หวังและมีความคาดหวังว่าเขาจะรู้สำนึก และกลับมาเยียวยาแก้ไขในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา แต่เหตุแห่งธรรมของความเป็นจริงนั้น ตัวเราถ้าเรารู้เฉพาะตนแล้ว เขาไม่สามารถรู้และเห็นได้อย่างที่เรารู้และเราเห็น เขาก็ไม่สามารถแก้ไขในเหตุแห่งกรรมที่เขาได้สร้างเอาไว้กับเราได้ เหตุแห่งธรรมของการจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั้น ก็คือตัวเราเองที่นำพาตัวเราเองหลุดพ้น ด้วยการอโหสิกรรม และให้อภัยกับบุคคลผู้นั้น จากฐานอันเป็นเหตุที่เราได้เห็นแล้ว ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา เพราะการที่ตัวเรานำพาตัวเราเองเข้าไปพัวพันกับบุคคลนั้นในสายสัมพันธ์ต่างๆ สิ่งนั้นย่อมจะดับได้ที่ตัวของเราเอง ไม่ใช่ดับที่การที่เราจะให้บุคคลอื่นมาสำนึกและรับผิดชอบในการกระทำของเขา ด้วยเหตุแห่งอวิชชา ด้วยเหตุแห่งธรรมที่เขาไม่รู้นั้น มันทำให้เขาไม่สามารถชดใช้คืนในกรรมที่เขาได้กระทำกับตัวเรา นี่คือสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงแก่นของการเวียนว่ายตายเกิดว่า ถ้าเราไม่ตื่นรู้ในธรรมอันเป็นเหตุแห่งวัฏฏะสงสารนั้น เราก็จะไม่สามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ได้ ถ้าเราตื่นรู้แล้วว่า เหตุของการเวียนว่ายคือการยึดมั่นถือมั่น เหตุของการเวียนว่ายคือการผูกกรรมซึ่งกันและกัน เหตุของการเวียนว่ายคือการจองเวรอาฆาตซึ่งกันและกัน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราตัดสายสัมพันธ์ในภพชาติ ดับเหตุแห่งกรรมทั้งหลาย ไม่ให้มันอุบัติขึ้นด้วยการอโหสิกรรม ให้อภัยละซึ่งความยึดมั่นถือมั่น กรรมทั้งหลายก็จะจบสิ้นลง ด้วยเหตุแห่งตัวบุคคลนั่นก็คือตัวเราที่เราเป็นผู้ให้อภัย และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ในสิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากเมื่อ สภาวะของจิตวิญญาณ มีการ ได้ถูกบีบคั้น ได้ถูกสร้างบาดแผลขึ้นมา สิ่งเดียวที่มันจะเยียวยา จิตใจของตัวบุคคลได้ ก็คือตัวบุคคลต้องให้อภัยและอโหสิกรรม ปล่อยวางความทุกข์ความโศกาความเจ็บปวดเสียใจทั้งหลาย ให้มันจบสิ้นลง สิ่งนี้คือสิ่งที่มันจะต้องดำเนินต่อไป เพื่อที่มันจะเป็นการตัดรอนภพชาติ ในสายสัมพันธ์ทั้งหลาย เพื่อไม่ให้มันอุบัติเกิดขึ้นมา เมื่อเราสามารถปล่อยวางได้ ละทิ้งซึ่ง อัตตาในตัวบุคคลของบุคคลหนึ่งได้ มันก็จะทำให้เรา ไม่โคจรกลับมาพบเจอกันอีก วังวนของสังสารวัฏก็จะผลักดันเราและสายสัมพันธ์อื่นออกจากกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า ถ้าเรารู้แก่นของการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อให้เราได้แก้ไข ในอดีตภพชาติของเรา ในความผิดพลาดของเรา ในสิ่งที่เรา ไม่ได้เรียนรู้และไม่ได้ ไขปริศนาธรรมด้วยปัญญาญาณนั้น เมื่อเราได้รู้แล้ว ได้ตื่นจากธรรมแห่งอวิชชาแล้ว แล้วเราได้ดำเนินสู่หนทางของการหลุดพ้นนั้นแล้ว เราก็จะเข้าใจว่า แก่นของการเวียนว่ายตายเกิดนั้นสามารถ ทลาย รากเหง้าของสังสารวัฏลงได้ จากสิ่งที่เรา ได้ตื่นรู้ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือรู้ว่าการละทิ้งซึ่งอัตตาตัวตนของตนเอง ไม่มีเขา ไม่มีเรา ไม่มีท่านทั้งหลาย ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ดับซึ่งทุกขเวทนาจากสัญญาเก่า อันเป็น ประตูสู่ภพชาติทั้งหลาย เฉกเช่นนี้แล้ว สังสารวัฏนั้นก็จะสามารถดับสิ้นลงไปได้ ธรรมของการตื่นรู้ในวัฏจักร ธรรมของการตื่นรู้ในกงล้อแห่งปฏิจจสมุปบาท ท่านก็จะสามารถดับภพชาติชรามรณะ แล้วปิดประตูทวารของการเกิดนั้นลงไปได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราได้จากการเจริญสติวิปัสสนากรรมฐาน มิใช่ได้จากการเปิด หรือหาความรู้จากตำราใดๆ มิได้มีครูบาอาจารย์ที่ไหนมาคอยสั่งสอน สิ่งที่ได้เป็นธรรมขั้นพื้นฐาน เฉกเช่นเดียวกันกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ทรงตรัสรู้ นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะบอกกล่าวแก่ท่านและเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ขอสิ่งทั้งหลายที่เป็นมงคล จงมีบังเกิดแก่ท่าน ขอให้ธรรมทั้งหลายจงเจริญงอกงามแก่ผู้ที่ใฝ่หาหนทางของการหลุดพ้นนั้นเทอญ สาธุ